ไปแบบ เห็นได้ทีแล้วก็ใส่ร้ายเขาไปเรื่อยไม่ได้นะไปใส่ร้ายเขาไม่ได้นะ เหรอเหรอ ทุกคนฝนปอยแล้วที่บ้านฝนปอยไหม บ้านดิฉันฝนปอยแล้ว บ้านดิฉันฝนปอยแล้วดิฉันเอาไปลงในนี่ไงดิฉันเอาไปลงในเพจในอะไร สำนักข่าวก็แชร์ไปกันว่อนไปหมด สำนักข่าวก็แชร์กันว่อนไปหมดคุณก็ไปดูได้ คุณก็ไปดูได้ ชลบุรีตกแล้วใช่ไหมคะ ใช่ค่ะฝนปอยฝนตก ฝนตกฝนปอย แล้วก็ฝากนิดนึงนะคะทุกคนใครอยากทานปลานะดิฉันฝากนิดนึงดิฉันฝากนิดนึงเลยไหนๆคนก็ดูเยอะเนาะฝากนิดนึง ไม่ได้ฝากอะไรค่ะ สั่งปลานะคะเพื่ออยากทานปลาในช่องนี้เลยแคปไว้นะคะแล้วก็เข้าไปกดตะกร้าได้ช่องนี้จะมีตะกร้านะคะแต่ว่าช่องที่ดิฉันไลฟ์มันไม่มีตะกร้า แต่ช่องนี้มีตะกร้านะคะสามารถเข้าไปสั่งได้ ในช่องนี้ฝากนิดนึงนะคะ ฝากนิดนึงฝากนิดนึงที่ดูอยู่นะคะช่วยแคปแล้วก็ อุดหนุนปลาดิฉันสักคนละออเดอร์นะคะ อุดหนุนปลาสักคนละออเดอร์นะคะ นี่นะคะในช่องนี้ไปตามช่องนี้เลยขอบพระคุณนะคะนี่ดูกันเยอะ 5,000 กว่าคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ แคปแล้วไปสั่งหน่อยนะคะแคปแล้วไปสั่งหน่อย นะคะ 5,000 กว่าคนขอบพระคุณนะคะ ถ้าไปสั่งจะขอบพระคุณมากนะคะ แคปเลยแคปเลยช่องนี้ได้ครับขอบคุณค่ะ ช่องนี้นะคะ สั่งได้ปลาอินทรีไม่ใช่ปลาอินทรีเค็มค่ะเป็นปลาแดดเดียวนะคะพี่เป็นปลาแดดเดียวไม่ใช่ปลาเค็ม เนื้อเป็นเนื้อปลาสดจากทะเลแล้วเอามาหมักซอสแล้วก็ตากแดดแดดเดียว ปลาเคยสั่งแล้วอร่อยมากขอบคุณค่ะขออนุญาตนะคะขออนุญาตพักขายของนิดนึง นี่นะคะนี่นะคะไปตามที่ช่องนี้ทอดแล้วค่ะทอดให้เสร็จเลยค่ะทอดให้เสร็จเลยไปดูราคาในตะกร้านะคะ ได้ไปแล้วสามารถอุ่นแล้วทานได้เลยอุ่นแล้วทานได้เลยนะคะ ปลาสุกแล้วเป็นปลาสุกแล้ว แพ็คหนึ่งมี4ชิ้นนะคะ400กรัมค่ะ400กรัม400กรัมไม่เค็มค่ะเป็นปลาแดดเดียว เป็นปลาแดดเดียวนะไม่ใช่ปลาเค็มจ้าปลาแดดเดียวค่ะ เป็นปลาแดดใช่อุ่นไมโครเวฟก็ได้หรือว่าอันนี้ก็ได้นะคะ สามารถอุ่นไมโครเวฟหรือว่า หม้อไร้น้ำมันก็ได้หรือจะทอดซ้ำก็ได้หมด ได้หมดเลยนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะนี่ชื่อช่องนี้เลยพี่แคปเลย พี่แคปเลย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 ไปสั่งได้เลยค่ะพี่แคปเลย พี่แคปเลยพี่แคปเลย พี่แคปเลย พี่แคปเลย ใส่ตู้เย็นอยู่ได้ 4-5 วันค่ะเพราะปลามันทอดไปแล้วมันไม่ควรเอาไว้นานเกินไปมันทอดไปแล้วนะคะแต่ถ้าใครไม่ติดนะคะใครไม่ติดสามารถทานได้มันก็อุ่นได้ปลาอินทรีเป็นปลาที่เสียยากมาก ปลาอินทรีเป็นปลาที่เสียยากมากๆนะคะ สามารถเวฟแล้วก็ทานได้เลยเวฟแล้วก็ทานได้นี่เดี๋ยว นี่เคาะเลยเคาะเลย ไปกดตะกร้านะคะไปกดสั่งซื้อได้ไปกดสั่งซื้อได้ไปกดสั่งซื้อได้ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะฝากด้วยนะคะฝากด้วยนะคะ 4,000 ท่านสักคนละ1ออเดอร์ไม่ค่ะส่งปกติเลยไม่ต้องส่งเย็นเพราะว่าปลามันแบบเราซับน้ำมันอย่างดีค่ะ ปลาเราซับน้ำมันอย่างดีปลาเราซับน้ำมันอย่างดีค่ะ แห้งอย่างดี ลองสั่งไปทานกันดูนะคะลองสั่งไปทานกันดู อร่อยอร่อยการันตีทุกการันตี ขึ้นขึ้นพี่ต้องเข้าไปช่องนู้นขึ้นค่ะขึ้นสิขึ้นสิ ขึ้นสิ แม่ตอบเม้นนั้นไปแล้วเหรอเม้นไหนคะ เม้นไหน โอ้ยลุกที่ป่าอีกแล้วเหรอเนี่ย อ๋อที่เมื่อกี้ที่พูดเรื่องลุกที่ป่าใช่ไหมคะอันนี้มติชนววชิระเมธีงานเข้าไม่หยุดจากดีไอคอนลามไล่เชิงตะวัน พบลุกที่ป่าอธิบดีสั่งสอบ นะคะ เนื้อที่190ไร่นะคะตั้งอยู่บนพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าดอยปุยแต่เบื้องต้นตรวจสอบพบว่าสำนักงานพุทธศาสนาเป็นผู้ขออนุญาตให้นะคะตามมตินะคะให้หน่วยงาน ยื่นคำร้องขอสร้างแล้ว เขาบอกว่าสำหรับวัดหรือสถานวิปัสสนานะคะที่อยู่ในป่าควรสร้างแบบสมถะไม่ใช่เต็มไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกสบายและมีเนื้อที่มากเกือบ200ไร่แบบนี้ถือว่าไม่เหมาะสมเรื่องนี้ทางกรมป่าไม้ต้องออกมาตอบคำถาม ว่าหากอนุญาตให้สร้างได้อย่างไร นายชีวภาพกล่าวนายชีวภาพคือใครคะเนี่ย อ๋อประธานคณะกรรมาธิการสิ่งแวดล้อมวุฒิสภา นะคะ ก็ไปดูกัน ว่าเกินไหม ซึ่งยังไม่รู้นะคะว่าเกินไหมแต่ตั้ง190ไร่ อาจจะมีบางส่วนหรือเปล่าแต่เขาขออนุญาตแล้วนี่เขาบอกสำนักงานพุทธเป็นคนขออนุญาตให้ ลามไปใหญ่เลย ลามไปใหญ่เลย ลามไปเรื่องไอ้นี่ละ ลามไปเรื่อง กลายเป็นเรื่องลุกป่าไปแล้ว อยากเห็นคุณแพรรี่สนทนากับคุณสมปองกะจางเคยขึ้นไลฟ์กับพี่ปองแล้วนะคะ เคยขึ้นไลฟ์กับพี่ปองแล้วนะคะ ถ้าบอดี้